สวัสดีครับปี้น้องหลวงหลาย วันนี้มาพบกับ songpanพาเที่ยวแหมแล้วเนาะครับ วันนี้มาจากขัวนวรัตน์เนาะ จะไปตางถนนต้าแปนะครับ เฮาจะไปแอ่ววัดแอ่ววากั๋นสักหน่อย วัดเก่าวัดแก่ในเวียงเจียงใหม่แหมวัดนึ่งก็วัดแสนฝางนะครับ วัดงดงามอันนึ่งของเจียงใหม่เฮาเนาะครับ อันว่าวัดแสนฝางนี่ก็สร้างขึ้นโดยพระเจ้าแสนคำฟูเนาะ แต่ว่าคนเฒ่าตึงหลายเปิ้นก็ว่าเป๋นหลานนี่นะ เป๋นหลานของพระเจ้าเม็งรายนะครับ เฮาเข้ามาตางประตู๋ด้านตางถนนต้าแปนะครับ วัดนี้มีความแปลกอยู่อย่างนึ่งคือมีนาคนะครับ มีนาคเป๋นตางเข้าเป๋นสองถลาบเข้าไปอี้นะ อันนี้ก็หาดูบ่ค่อยได้ในวัดอื่นๆ นะครับ ในเจียงใหม่ แหมอย่างก็คือว่ามีอันหอไตรเนาะ หอไตรในน้ำนะครับ หอไตรตี้สร้างอยู่ในน้ำนะ อันนี้ก็จะเห็นว่า แต่มันก็จะกีดไปหน่อยเนาะ หอไตรนี่นะ มันโดนแวดล้อมไปด้วยตึกด้วยอะหยังไป ก็ใค่เสียดายสักหน่อยนะครับ ว่ามันบ่ค่อยจะเป๋นตี้โอ่โถงสักเต้าใดนี่นะครับ ทั้งๆ ตี้เป๋นของตี้น่าจะเอามาโชว์หื้อปี้น้องหลวงหลายได้เนาะ อันจื้อว่าแสนฝางนี่ซ้ำเตื้อเนาะ คนเฒ่าบ่าเก่าเปิ้นก็ว่า เอ๊ะ ถ้าจะจื้อว่าแสนฝังอี้กะหาเนาะ แสนฝัง เพราะว่าพระเจ้าแสนกำฟูนี่เปิ้นมาฝังสมบัติไว้ตี้อันวัดนี้ แป๋งวัดแล้วก็ลวดฝังสมบัติไว้อี้เนาะ นี่ก็ถ้าจะเป๋นปริศนาธรรมพ่องก็บ่ฮู้เนาะ เอาว่าฝังสมบัตินี่ก็ถ้าจะเป๋นเรื่องของพุทธศาสนานี่แหละ ตี้ฝังไว้ในแผ่นดินเนาะ หื้อเป๋นวัดกู้บ้านกู้เมืองนะครับ อันนี้ก็เป๋นปริศนาธรรม เอาไปกึ๊ดกั๋นนะครับ ฝังความดีไว้ในคนนี่มันดีแต๊ๆ อ่ะ กำนี้เฮาลองมาเข้าวัดแหมเผิกนึ่งเนาะ แหมด้านนึ่ง ก็เป๋นด้านตางถนนข้างวัดนะครับ ถนนข้างวัด แต่มันน่าจะเป๋นด้านหน้านะ อันนี้นะ เพราะว่ามันอยู่ตางอันตะวันออกนะ ถ้าเฮามาเนี่ยจะหันว่ามันจะอยู่ตางตะวันออก ส่วนอันถนนด้านนี้แต่ก่อนเปิ้นฮ้องว่ากองเนาะ กองข้างวัดแสนฝาง บัดนี้ก็เป๋นถนนไปแล้วนะครับ ถ้าเข้ามาในวัดเนี่ย มันก็จะมีประตู๋โขงเนาะ แล้วเฮาก็จะหันอันพระวิหารนะครับ พระวิหารนี่ก็เป๋นทรง ฮ้องว่าทรงแบบล้านนานะ เป๋นทรงอันแม่ไก่นะครับ มันจะบ่สูงเลิง มันจะค่อนข้างจะเตี้ยๆ หน่อย แต่ว่ามันจะดูจุ่มนะครับ ดูเย็น ดูอบอุ่นเนี่ย ถือว่าเป๋นแบบแม่ไก่นะครับ ลวดลายตี้อันหน้าพระวิหารนี่งามนะครับ ละเอียดอ่อน มีตึงลายแกะสลักไม้ มีตึงลายตี้เปิ้นปั้นปูนนี่นะครับ ลายคนเมืองเนี่ยบางเตื้อเปิ้นปั้นปูนเนาะ บางเตื้อก็บางตี้ก็บ่ได้ใจ๊ปูนนะครับ ใจ๊ฮักเลยนะครับ ขี้ฮักเนี่ยมาปั้น แล้วก็เอามาปั้นติดเป๋นลวดเป๋นลายต๋ามไม้พ่อง เป๋นต๋ามเสาตี้เป๋นไม้อย่างนี้นะครับ ก็อันได้ลวดลายตี้งดงามแปลกต๋าไปแหมแบบเนาะ บ่ใจ้ว่าสลักแกะสลักอย่างเดียว บ่ใจ้ มีหลายอย่างนะ มีหลายอย่างสำหรับอันก๋านสร้างลวดลายของคนเมืองเฮานะครับ ของคนล้านนา ไปกั๋นต่อครับ อันนี้ก็เข้ามาในพระวิหารเนาะครับ พระวิหารนี่ก็ โอ้ เข้ามาก็ม่วนนะครับ มันโล่งเย็นนะ อันพระเจ้าก็นั่งยิ้มนะ พระประธานวัดนี่นี่นั่งยิ้มนะครับ ดูกั๋นดีๆ นะครับ รู้สึกว่าจะยิ้มมีความสุขเนาะ ถ้าเฮาเข้ามาได้ไหว้ได้สา ได้อะหยังก็มีความสุข ส่วนบนเพดานนะครับ เพดานนี่ก็จะมีอันฮูปแกะสลัก พวกเฮาว่าต้องนะครับ ต้องหมู่คำ หมู่คำ อันหมู่อันคำบ้านเฮานี่ก็คือทองเหลืองเนาะ บ่ใจ้ทองคำนะครับ ถ้าคำบ้านเฮานี่คือทองเหลือง อันนี้ก็เอามาแกะสลักแล้วก็เอามาติดไว้ตังบนเพดานนะครับ เป๋นสัตว์หิมพานต์พ่อง เป๋นอะหยังพ่องนะครับ บางเตื้อก็เป๋นตั๋วเปิ้งพ่องอี้เนาะ ไว้บนเพดานนี้เปิ้นจะมีปริศนาว่าจะใดนี่ ก็ถ้าจะต้องว่ากั๋นแหมกำนะครับ แต่ตังในนี่โล่งดีนะครับ สำหรับอันวิหารวัดแสนฝางนี่เนาะ แล้วก็ตี้เห็นนี่ก็จะเป๋นอันฮูปครูบาเทิมนะครับ ครูบาเทิมนี่เป๋นคนตี้มาบูรณะก่อสร้าง เป๋นคนแรกๆ เป๋นอันอะหยังพวกฮ้องเจ้าอาวาสนี่เนาะ เป๋นตุ๊หลวงองค์แรก เปิ้นเป๋นเปื้อนกับอันครูบาศรีวิชัยนะครับ ครูบาเทิม ประวัติครูบาเทิมนี่ ใผสนใจ๋ก็ลองไปค้นคว้าดูเนาะครับ มาแว่มาเวียนแถววัดแถววา แล้วก็เฮาก็มาทำบุญทำตานกั๋นแหมหน้อยเนาะครับ ต๋ามธรรมเนียมเนาะ ก็แบงค์ซาวเนี่ยก็มันหมานแต๊ๆ สำหรับตุ๊เจ้านะ เปิ้นว่า เอาใส่สักซาวไว้นะครับ ก็อนุโมทนาบุญตวยกั๋นนะครับ ใผอนุโมทนาก็ได้บุญไปนะครับ ทำใจ๋จุ่มเย็นเป๋นสุขนะครับ ส่วนนี้ถ้าเฮาออกมาตังนอกแหมกำนะครับ มาตัง ผ่อไปตังเหนือจะมีอันหมู่กุฏิเนาะ เป๋นกุฏิโบราณ ก็เป๋นทรงแบบพม่านะครับ ตังลุ่มเป๋นปูน ตังบนเป๋นไม้นะครับ ก็มีลวดลายแกะสลักไม้ บางเตื้อเปิ้นฮ้องลายอันหยัง ขนมปังขิงอะหยังก็แม่นๆ บ่ฮู้นะ ก็อยู่เป๋นลวดลาย ส่วนตังลุ่มก็เป๋นซุ้มโค้งเนาะ ก็งามดีครับ เฮาไปกั๋นต่อเนาะ ลองเตียวไปตังหลังวัดนะครับ เตียวไปตังหลังวัดไปตัง ตางวันตกนะฮะ ถ้ามุมนี้เฮาก็จะเห็นมุมอันพระธาตุของวัด ที่จริงพระธาตุวัดนี้งามขนาดนะครับ เสียดายต๋อนนี้ก่ำลังบูรณะเนาะ ก็เลยถ่ายมาหื้อดูบ่ค่อยได้หมดนะครับ ว่างๆ ก็ว่ากั๋นใหม่ วัดแสนฝางนี่ คนตี้มาบูรณะหื้อเป๋นงดงามขึ้นมาจะนี่นะครับ จากตี้ว่าเฮาเสียบ้านเสียเมืองไปเมิน บ้านเมืองล่มจม ก็มีอันหลวงโยนะครับ เปิ้นฮ้องว่าหลวงโย หรือฮ้องว่าโยธการเนี่ย เปิ้นเป๋นคนพม่าเนาะ มาทำไม้อยู่ตี้เจียงใหม่นี่นะครับ ก็มาเป๋นคหบดี โอ้ มีเงินมีทองนัก เปิ้นว่าขนาดจ๊อนกิ๋นข้าวนี่เป๋นจ๊อนทองนะครับ อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ สักจะรวยสักหมกใด แต่ว่าเปิ้นก็มาบูรณะวัดไว้นักนะครับ ในเวียงเจียงใหม่นี่เนาะ อันนี้ก็ลุ่ม ตังลุ่มลงมานี่ มานี่ก็จะเห็นว่ามีอันฮูปปั้น แต่ก่อนเป๋นฮูปปั้นนะครับ เป๋นเรื่องราวเกี่ยวกับก๋านแป๋งวัดแสนฝางนี่ก็จะใดเนี่ย ผมก็จ๋ำบ่ค่อยถี่นะครับ นี่มันต้นไม้มันนักไปเหีย เสียดายเนาะ แต่ก็ยังมีเหลือหื้อผ่อตังเพพ่องนะครับ หื้อเหลือผ่อตังวันออกนี่พ่องก็จะเห็นว่าฝีมือก๋านปั้นก๋านอะไรอย่างเนี้ย ก็เป๋นช่างพื้นบ้านเนาะ ฝรั่งเปิ้นฮ้องอย่างโลคอล โลคอลอีกอะฮะ ก็เป๋นช่างพื้นบ้านนะครับ ต๋อนนี้แถมยังปอเดียวนี่มาทาสีแบบพื้นบ้านเข้าไปแหมก็คลาสสิกไปแหมแบบกะครับเนาะ แต่ถ้าเฮาดูดีๆ นี่จะเห็นว่าฝีมือก๋านปั้นนะครับ เป๋นคนพื้นบ้าน แสดงความรู้สึกออกมาอย่างชัดเจนของคนตี้เป๋นจาวบ้านนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ๋นะครับ เฮาอาจจะเอาวิธีก๋านจาอี้เนี่ยไปใจ๊กับบ้านกับจองเฮาก็ได้นะ สำคน <laughs> เอาไปปั้นไปเนี่ยก็เป๋นศิลปะสมัยใหม่ไปได้เหมือนกั๋นนะครับ เฮามาแอ่ววัดแอ่ววานี่ก็จะมี มักจะเจอนะครับ มักจะเจอจะหันว่ามันมีคติธรรมอะหยังนี่ติดแถวต้นไม้พ่องหยังพ่องนี่นะครับ ก็เป๋นเรื่องดีเนาะ เฮาอ่านแล้วก็จิตใจ๋ก็จะได้น้อมเอาไปใจ๊เป๋นประโยชน์กับเฮาเนาะครับ อ่ะ เตียวต่อมานะครับ ตางวันตกเนาะ ตางวันตกของวัดนี่เฮาก็จะหันว่ามีหอธรรมนะครับ หอธรรมนี่น่าจะเป๋นหอใหม่เนาะ หอใหม่ เพราะว่าอันหอเก่านั้นอยู่ในน้ำ หอใหม่นี่เปิ้นสร้างขึ้นมาใหม่ต๋อนนั้นหลวงโยมาสร้างนะครับ แต่ว่าเป๋นปูน เกิ่งไม้เกิ่งปูนเนี่ยนะครับ ถ้าจะนิยมในสมัยนั้น แต่ลวดลายตางบนนี่งามนะครับ เป๋นลวดลายตี้แกะไม้นะครับ ของล้านนาในยุคตี้มันเป๋นฮ้องว่าคลาสสิกเนาะ ยุคคลาสสิก จะเป๋นพม่าแต่ก็บ่ใจ้นะครับ แล้วก็ข้างๆ เนาะ ข้างๆ หอธรรมนี่ก็จะมีอันพระอุโบสถ บ้านเฮาฮ้องอุโบสถเนี่ยนะครับ ก็มีความสำคัญเนาะ อุโบสถนี่เป๋นอุโบสถของวัดแสนฝางนะครับ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์อะหยังอยู่นะครับ เป๋นดาวเป๋นอะหยัง อุโบสถนี่ก็เดิมก็หลวงโยนั่นนะครับ เปิ้นสร้างเนาะ เปิ้นมาบูรณะวัดก็ลวดสร้าง ต๋อนนี้ก็อันเจ้าแม่ดารานะครับ เจ้าแม่ดารารัศมีเปิ้นก็ใค่ทำบุญนะ ใค่แป๋งอันอุโบสถเหมือนกั๋น เปิ้นก็เลยมาขอซื้อจากหลวงโยนะครับ ขอซื้อจากหลวงโย เพื่อจะได้เป๋นว่าเปิ้นแป๋งเปิ้นสร้างนี่นะครับ เป๋นศรัทธาของเปิ้นเนาะ อันนี้ก็เป๋นประวัติของตี้สำคัญอย่างนึ่งนะครับ ก็แปลกดีเนี่ย คนนึ่งแป๋ง แหมคนนึ่งมาซื้อเอานี่นะครับ แต่ก็เป๋นเรื่องบุญเรื่องกุศลนะครับ ได้ดีเหมือนกั๋นนะครับ ใผจะแป๋ง ใผจะซื้ออะหยังก็ คะแนนมีศรัทธาในศาสนาก็ทำหื้อจิตใจ๋ดีนะครับ จิตใจ๋มีก๋านละวางเนาะ เอาละครับ วันนี้ปาแอ่ววัดแสนฝางเนาะ songpan ปาแอ่วก็ปามาแอ่ววัดแสนฝาง อยากหื้อฝังความดีความงามนะครับ ฝังความฮู้ในเรื่องพุทธศาสนาอะหยังไว้ในต๋นตั๋วของเฮาพ่องกั๋นนะครับ เจ้าหมู่ก็จะได้มีบุญมีกุศลติดตั๋วกั๋นไปเนาะ อันนี้ก็วันหน้าวันลูนก็ว่ากั๋นใหม่นะครับ ใผสนใจ๋อย่างใดอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์มานักๆ นะครับ